สวัสดีครับผม นวกิติสารครับ วันนี้เราจะมา ทำ อีเวนต์นะฮะผมวันคริสต์มาสนะฮะผมเราจะวาร์ปไปอีกโลกหนึ่งนะ ซึ่งวิธีการจะเข้าไปเนี่ย เราจะต้องไปรับงาน external นะครับผม ซึ่งเราจะต้องสร้างบัญชีของ World of Truck ก่อนนะครับ เช่นแล้ว เชื่อสร้างบัญชีปุ๊บ ยืนยันตัวตนทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็เราก็เราก็เชื่อมเอ่อ Euro Truck เนี่ย ให้มันเข้ากับ ตัว World of Truck นะครับผม เป็นเว็บมันเนาะ เว็บของเกมโดยเฉพาะเลย แล้วก็ถ้าเชื่อมแล้ว เราก็มาที่หน้างานตรงนี้ แล้วกดมาที่ external นะครับผม เราก็พิมพ์ไปว่า win เลย นี่ ปุ๊บปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม เป็น trailer เนาะ จะขึ้นเป็น ไอ วงเวียน หอยโข่งแบบนี้นะฮะ ก็เลือกสักงานหนึ่งก็ได้ เลือกสักงานหนึ่งมาปุ๊บ แล้วเราก็ไปรับ อ่านี่ผมรับเรียบร้อย โอเค วิธีการเข้าไปเนี่ย ก็ นี่เลย เราก็หาเลย ตรงไหนมี ตรงไหนเส้นทางใกล้ที่สุดนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะอยู่นอกๆเมืองนะครับผม มันจะไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะ เส้นทาง เดี๋ยวผมหาเส้นทางที่ใกล้ที่สุดดีกว่า อันนี้แปดสิบสอง เมื่อกี้เก้าสิบเก้า อันไหนดี อันไหนดี อ่ะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้แหละ ใกล้สุด โอเค mark ไปเลยฮะ มัน คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะไม่ mark ตำแหน่งให้เราเนาะ มันให้เรา mark เอาเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ วันนี้มาเหมือนเดิมนะฮะ รถประจำผมนะ scania เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส นะฮะ โอเค ไปครับ ก็ก่อนที่จะมาอัดคลิปได้ผมก็เจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเข้าเกมแล้วเด้งนะครับผม ก็แก้โดยการลบลงวิดีโอแล้วไม่หาย สแกนไวรัสไม่มีนะครับผม แต่ว่า แต่ว่ามัน มันไม่ได้กินแรมนะ อ่า ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการลงวิดีโอใหม่เลย สรุปคือหายเล่นได้ปกติ พวงมาลัยค่อนข้างหันช้าเลย เพราะผมเล่นในคีย์บอร์ดนะฮะ ก็เห็นรถมันโคลงเคงแบบนี้ก็ผมลง ผมลง mod ด้วยนะครับผม mod ฟิสิกส์เนาะ หาโหลดได้เลยใน Steam Workshop นะฮะ ไม่ใช่ mod นอกนะ นี่มันจะมีโคลงเคงมีโยกๆหน่อยนะฮะ เพิ่มความสมจริงขึ้น ไปฮะ ยาวๆเลยครับผม ก็ถ้าเป็นอีเวนต์ของเกม เอ ที เอส นะครับผม ในเกม American Truck ก็ทำเหมือนกันเลยฮะ วิธีการเข้าไปอีกโลกหนึ่ง เหมือนกันทุกอย่างอะเหมือนกันเลย อุ้ยเจอเนินนะเจอเนิน เดี๋ยวเราล็อกความเร็วไว้ดีกว่า ให้มันใช้รีทาร์ดช่วย ไม่น่าช่วยได้ <laughs> โอเค ถึงแล้ว นี่มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ทางเข้า ให้เราเข้าไปจอดเลย โอเค กำลังเข้านะครับผม นี่มาละ จะประมาณนี้นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปส่งของกันดีกว่า ระยะทาง สี่สิบหก กิโล เดี๋ยวเราจะต้องวิ่ง กลางหิมะเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าวิ่งใน World Event เนี่ย เราจะต้องใช้ความเร็วที่ไม่สูงเกินไป เพราะว่าถนนค่อนข้างลื่นนะครับผม ทำไมถึงลื่นน่ะเหรอ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่าผมเปิด Traction Control ไว้หรือเปล่า ไหนว่า อ่า ผมเปิดไว้ ผมลองปิดให้ดู เอาแล้วเฮียจะจอดทำไมอะครับ เอองั้นก็จอดต่อไป มัน มันก็จะประมาณนี้ฮะ ถ้าว่า ปิด traction มันจะลื่นนะ นี่ประมาณนี้ แต่เวลารอบมันจะตีขึ้นเลย ผมก็พยายามทำความเร็ว ที่ไม่เร็วมากเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามันเลี้ยวยากในเวิลด์นี้ เห็นไหม เลี้ยวไม่ค่อยไปเลย โห แล้วยิ่งเจอทางโค้งด้วยนี่แบบ เอ บี เอส ตัดรัวๆเลย นี่มีรถไฟด้วย ไปไหนแล้วอ่ะ นี่มีรถไฟด้วย เดี๋ยวขับสักห้าสิบเก้าหกสิบพอ ถนนลื่นมาก โอ้โห เอาสรถดับเลย มีเนินด้วยนะฮะ ต้องระวังถนนลื่นด้วย ถ้าจะแนะนำเลยก็เอา สี่คูณสอง มา หรือไม่ก็ หกคูณสี่ ถ้า หกคูณสอง จะลำบาก เพราะว่ามัน มันขับเคลื่อนแค่สองล้อ แล้วเรา แล้วเรา เอ้ย เขาเรียกอะไร แล้วมันต้องแบกรับภาระอีกสี่ล้อที่เหลือ ใช่ ก็ที่แนะนำก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่เอา สี่คูณสอง ก็ หกคูณสี่ ไปเลย ถ้า หกคูณสอง เอ้ย หกคูณสอง ก็ได้ ถ้ายก ถ้ายกเพลาหลังขึ้นได้ยิ่งดี ไม่งั้นมันจะลำบากตอนขึ้นเนิน เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ประตูแต่ละทิศ อ่า แถวนี้ แถวไหนอะ แถวนี้ นี่ฮะ มันจะมีอยู่ทุกทิศเลย มันจะสุ่มเกิดนะฮะ เวลาเราเข้ามา มันจะสุ่มเกิด มันจะไม่เกิดที่เดียวกัน เอาง่ายๆ ต่อให้เข้าประตูเดียวกันก็เถอะ มันจะสุ่มเหมือนกันครับ เริ่ม รถเริ่มมีอาการล้อฟรีฮะ นั่นแหละครับ เวิลด์นี้ก็จะยาก จะยากตรงถนนลื่นเนี่ยนะครับ อุ้ยอุ้ย เอ วี เอส ตัดรัวๆเลย โอเค จะประมาณนี้ World Event Christmas Halloween ก็ทาง เขาเรียกนะ ทางเขาวงกตอ่ะ อันนี้ก็ไม่ ไม่วงกตหรอก แต่ว่ามันถนนลื่น ถ้าสายช็อปดิฟนี่น่าจะเหมาะเลยแหละ แต่ว่าจะคุมยากหน่อยเพราะว่ามันลื่น โอเค ถึงละ ส่งงานเลย จริงๆผมทำเสร็จไปแล้ว มันจะให้เราวิ่งเก็บงาน เอ่อ บริษัท ในนี้ให้ครบ ให้ครบทุกบริษัทเลย นี่มันจะมีอยู่ห้าบริษัท หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ แล้วก็ห้าข้างล่างตรงที่ผมอยู่ เก็บห้า ถ้าห้าครบปุ๊บ แล้วทีนี้มันจะให้เราวิ่งงานนี้ ให้ครบ สิบห้า งานนะฮะ แล้วมันก็จะได้ของขวัญ ซึ่งเราสามารถไปรับได้ใน เว็บของ World of Truck เลยนะครับผม ให้วิ่ง สิบห้า งานนะ เนี่ยเราวิ่งเข้ามารับงานเข้ามาใช่ไหม เราแล้วเราก็รับงานออกไปข้างนอก แล้วก็รับงานกลับเข้ามาใหม่ ทำแบบเนี้ยวนๆไป แป๊บๆก็เสร็จครับผม มีเวลาตั้งเยอะ มีเวลาเยอะฮะ จะประมาณนี้ ก็ถึงประมาณมกราไหม ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่านานอยู่อะ โอเคครับ จะประมาณนี้เนาะ การวิ่งเข้ามาใน World Event โอเค ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูช่อง NovaZzKTS ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะกับเกมอะไรยังไม่รู้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็จะพยายามหาเวลามาอัดคลิปลงด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วฮะ ก็เนี่ยแหละ ก็วัน เอ้ย ก็ใกล้จะถึงเนี่ยแหละคริสต์มาสละ เดี๋ยวช่วง เอ่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวผมก็เดินทางกลับบ้านเนาะ ก็ไม่ได้อยู่ห้อง ไม่ได้อยู่กับคอมนะครับผมไม่ได้อัดคลิปเลย ก็ใครจะกลับบ้านก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ถึงบ้านยังปลอดภัย โอเคครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ